สำหรับยายเธอเราทำได้ทุกอย่างนะ ตามที่ท่านอบรมพร่ำสอนเรามานะ นี่ท่าน ละสังขารไปได้กี่ปีเลยจ๊ะ สี่สาม แปดปีอะเนาะ โอ้แปดปีปลาเดียวเดียว ท่านเคยสั่งครูไม่ใหญ่ไว้นะ ท่าน ถ้ายายถึง ช่วงสุดท้ายแล้วก็อย่าให้หมอเขาเอา สายระยงระยางอะไรเสียบ ปากเสียบจมูกยาย หรือเจาะคอนะ ยาย จะไปเอง โอ้พอดีช่วงนั้นครูผู้ใหญ่ป่วยอยู่นะ โรงพยาบาลพอดี ท่านก็อยู่ชั้นหนึ่ง โรงพยาบาลเดียวกัน พอวันจะเดินทางโทร อริพันธ์ก็ดูแลอุปถากคุณยายถาม คุยคุณยาย ก็ยื่นหูแล้วก็ ให้ท่านฟังเลยนะ หมอก็มาหารือ ว่าจะขอเสียบสายอะไรเนี่ย บอกไม่ต้อง เพราะคุณยายท่านสั่งเอาไว้ให้ท่านไปอย่างสบายๆท่านมีความพร้อมเลย คำสุดท้ายที่ครูใหญ่พูดผ่านโทรศัพท์เนอะ ยาย ไปตรงนั้นเลย คำเดียวนะ แค่นั้นแหละ แล้วก็ไม่ได้พูดกันอีกอะ เพราะตกลงกันไว้เนี่ย ยาย ยายไปนั่นเลยนะ เหมือนเหมือนคุณยายทองสุข เสียชีวิตบนตักคุณยายอาจารย์ของเรานะ พี่ พี่เขานิพพานไปเลย <laughs> อืม อย่างเงี้ย แต่ไปแล้วไปอยู่ไม่ได้เนาะ ต้องลงไปตรงนั้นแล้วก็ลงมาที่ ดุสิตบุรี เป็นสมณะเทวบุตร ดีเหมือนกันนะมีธรรมะแบบท่านเนี่ยนะ อืม เรียกว่าความตายนี่ ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยเหมือนไม่ใช่เป็นเรื่องใหม่อะไรเลย <laughs> เป็นเรื่องเก่าๆเราก็เคยเจอ <laughs> คุณไม่เคยตายจ้ะ
คุณรู้ไหม คุณนั้น เคยตาย คุณเคยตาย เคยตายแต่ลืมไป คุณเคยตาย เคยตายมามากมาย พอใกล้ตาย ใกล้ตายไม่คุ้นสักที กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัวก็ต้องตาย ตาตาย กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตาย ตาตาย อย่าทุกข์ใจ ใครๆก็เคยตาย เตรียมตัวตายกันดีกว่านะ ทำใจใสๆแล้วนึกถึงพระ ให้พระนำทางไปสู่สวรรค์ คนคนคนก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตาย ตาตาย คุณคุณคุณก็ต้องตาย ใครใครใครก็ต้องตาย ตาตาย กลัวก็ต้องตาย ไม่กลัว ไม่กลัวก็ต้องตาย ตาตาย
อืม ถ้าคิดถึงเรื่องความตายนี่นะ โอ้ยจะรีบขวนขวายเลยแหละ <laughs> ละชั่วทำความดีทำใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีเดียว <laughs> พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ตรัส สั่งสอนว่าต้องนึกถึงความตาย ทุกลมหายใจเข้าออก <laughs> ถ้าแค่คิดทั้งวันวันละครั้งนี่ก็ประมาทอยู่ ขณะเออ ช่วงเช้าคิด แล้วเลิก สายคิด เที่ยงคิด บ่ายคิดเย็นคิดกลางคืนคิดก่อนนอนคิด ยังได้ชื่อว่าประมาท ต้องคิดทุกลมหายใจเข้าออก นี่นะ <laughs> ถ้าเราไม่ ไม่มีข้าวเป็นไง นี่ อากาศเยอะๆเนอะลมนะ เข้าแล้วไม่ออกเป็นไง ไม่ออกไม่เข้าล่ะ จ้ะ เพราะฉะนั้นก่อนตายควรจะทำอะไรนี่เห็นไหมจ๊ะอังกฤษถ้านานๆคิดทีไม่ไหว นี่ก็บอกว่าคบกับพระอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย ตายวันตายพรุ่ง อืม ถ้าคิดกับนักธุรกิจรวยเป็นหมื่นเป็นแสนล้านนะ แต่ไปคบกับพระแล้วก็ สอนแต่เรื่องตายวันตายพรุ่ง เราจะได้ขวนขวายไง ทำความดีเนี่ย เอ๊ะมันมีโครง ชักจำไม่ค่อยได้ละ ใหญ่อะขึ้นใหญ่ใหญ่ใหญ่แน่แท้ หรือหนอ อ้าว ใหญ่ใหญ่อย่างนี้ก็ ใส่ ได้ ยิ่งใหญ่ใหญ่ยิ่งย่อ ใส่โกรธเลยนา นี่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่แค่ไหน ใหญ่น้อยกว่าโลกโอ้